เพื่อนๆ มื้อนี้แม่เจนกะพา แม่เจนจะเฮ็ดผัดรวมมิตรค่ะเพื่อนๆ ตัวน่องไก่เพื่อนๆ แม่เจนก็จะผัดใส่สับปะรดอีกคือเก่าล่ะเพื่อนๆ มีสับปะรด มีกระเทียม แล้วก็มีแตงกวา น้ำพริกค่ะเพื่อนๆ พริกตำเอง แล้วก็จะใส่อันนี้พริกแกงนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ให้เพิ่นเป็นสีสันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงแม่เจนก็จะมีหยัง อ๋อ เครื่องเคียง หอมบั่ว หอมแข้งบ้านเฮา แล้วก็ใบมะกรูดเพื่อนๆ เพราะว่าแม่เจนอยากแบบนี้ แม่เจนก็จะลองเฮ็ดแบบนี้นะคะเนาะ สไตล์แม่เจน จำสูตรบ่ได้ดอกเพื่อนๆ <laughs> สูตรแม่เจน แล้วแต่มัก หม้อฮ้อนแล้วเดี๋ยวแม่เจนจะเอาพริกลง อันใดอยากแบบใดก็เฮ็ดกินแล้วล่ะเพื่อนๆ บ่ได้ แม่เจนต้มหมดเลยเด้อจ้ะเด้อ อันน่องไก่นี่ต้มให้เพิ่นเปื่อยเรียบร้อยแล้ว แม่เจนก็จะมาผัดอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าจะได้กินง่ายๆ เนาะ ให้มันเข้ากันกับพริกก่อน สิหยอดน้ำไปนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวก็จะรอชมเพื่อนๆ <laughs> อยู่หม้อเก่าละจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่เจนก็จะเอาสับปะรด เอาแตงกวาใส่ลงไปเพื่อนๆ แล้วแต่มัก มักหลายใส่หลายเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าแม่เจนบ่ได้ใส่หลายเด้อจ้ะเพื่อนๆ สับปะรดนี่เพิ่นจะออกหวานๆ นิดนึงเด้อจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ ต่อไปคนให้เพิ่นเข้ากันเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปรุงให้เพิ่นอันนี้เข้าพริกเข้าเกลือเพิ่นก่อนค่ะเพื่อน ค่ะ เดี๋ยวแม่เจนก็จะใส่ซอสเพื่อนๆ ใส่ซอสหอยลงไป แล้วแต่มักค่ะเพื่อนๆ ก็เอาพอดีพอดีนั่นแหละดีที่สุด น้ำตาลก็ใส่ไปแหน่จักหน่อยๆ บ่น้อยล่ะ แม่เจนชอบหวาน เปรี้ยวหวานของแม่เจน ใส่ผงนัว ผงชูรสเฮานี่ล่ะ พอ น้ำปลานิด น้ำปลานิดนึง แม่เจนลืมบอกเพื่อนๆ ว่าตะไคร้แม่เจนก็ตำใส่พริก แล้วมะกรูดแม่เจนก็ใส่ไปบางหันเพื่อนๆ ลืมบอกเพื่อนๆ เนาะ นี่ล่ะจ้ะหน้าตาผัดน่องไก่ของแม่เจน ใส่สับปะรด ใส่มะเขือเทศ ใส่อันนี้แตงกวาค่ะเพื่อนๆ <coughs> หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ แม่เจนจะใส่หอมที่เอาไว้เตรียมไว้ หอมบั่ว หอมแข้ง แล้วแต่มักเพื่อนๆ คือบ่มีสูตรตายตัวของแม่เจนเด้อจ้ะเด้อ มักอันใดก็เฮ็ดกินเพื่อนๆ อยากหยังก็เฮ็ดกินไปซั่นล่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวจะพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆ ดูนะคะเนาะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ผัดน่องไก่ใส่สับปะรด ใส่แตงกวา ใส่มะเขือเทศ ใบมะกรูดพร้อมค่ะเพื่อนๆ ต้นหอม แล้วแต่มักค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ เริ่มมาเบิ่ง แซ่บแล้วเพื่อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บ น่องไก่ผัดใส่สับปะรด แล้วก็ใส่แตงกวา รสชาติมันจะออกหวานนิดๆ ย้อนสับปะรดค่ะเพื่อนๆ แตงกวาก็จะหอม ใบมะกรูดหอมใส่ลงไปกลมกล่อมเข้ากันดีเพื่อนๆ ผัดน่องไก่ใส่บักนัดนั่นล่ะเพื่อนๆ สับปะรดบ้านเฮาล่ะเนาะค่ะ กลมกล่อมอร่อยดีเพื่อนๆ เฮ็ดได้หลายเมนู สับปะรด สับปะรดเพิ่นจะหวานนะเพื่อนๆ ถ้าเอาหน่วยลูกที่สุกๆ เพิ่นมาเฮ็ดจั่งอร่อยดีแม่เจนว่า ไก่แม่เจนก็ต้มเรียบร้อย ก็ผัดบ่นาน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ สูตรของแม่เจนเอง อยากหยังก็เฮ็ดกินเองเนาะเพื่อนๆ ว่าจะเอาเฮ็ดแบบใดจึงจะอร่อยค่ะ เยี่ยมค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แม่เจนแหน่เด้อจ้ะเด้อ วิธีทำของแม่เจนกะนี่แหละจ้ะ แซ่บๆ ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ